เอาฝันของใบเตยใส่เข้าไปก่อนฝันว่าอะไร ต่อไป how คือ
อย่างไร
อย่างไร เพราะฉะนั้นในที่นี้แปลว่า แล้วจะไปถึงฝันนั้นได้ยังไง โอเคไหม คำนี้อาจจะเคยได้ยินบ้างไม่เคยได้ยินบ้าง เคยได้ยิน KPI ไหมครับ KPI ได้ยินไหมครับ โอเค KPI อะไรนะ อ๋อ KFC อ๋อ KPI K มาจาก Key Key แปลว่า Key แปลว่า กุญแจ ขอบคุณมากครับ P มาจาก performance performance เหมือนแบบเขาโฆษณาน้ำมันเครื่อง high performance อย่างเงี้ย performance แปลว่าอะไร
ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพหรือว่าผลงานผลลัพธ์ของมันดีอะไรเงี้ยนะ index แปลว่าอะไร
ดัชนี
ตัวชี้วัด งั้นภาษาอังกฤษเนี่ยมันแปลกลับหลังถูกป่ะ งั้นตัวชี้วัด ผลงานหรือประสิทธิภาพ กุญแจ ไปรอดไหม ตัวชี้วัดผลงานไปถึงกุญแจ งั้นเอาใหม่ key นอกจากแปลว่ากุญแจแปลว่าอะไรได้อีก เรื่องนี้ key มันคือ
ที
หัวใจมันแปลว่าสำคัญ เพราะนั้น key แปลว่าสำคัญได้นะ กุญแจสำคัญไหมล่ะ สำคัญ งั้น key แปลว่าสำคัญได้ งั้นแปลใหม่ ตัวชี้วัดผลงานที่สำคัญ งั้นพอไปรอดไหมไงนะครับ ตัวชี้วัดผลงานที่สำคัญ KPI ถัดไปครับ Target แปลว่าอะไรครับ
เป้าหมาย
Target คือเป้าหมาย โอเคไหมครับ งั้นถ้าเราเข้าใจคำสี่คำนี้ไม่ยากละ เราจะเข้าใจวิธีการไปถึงฝันนะครับ ฝันว่าอะไร เราจะไปถึงฝันได้อย่างไร ตัวชี้วัดที่สำคัญคืออะไร และเป้าหมายอยู่ตรงไหน โอป่ะ งั้นอย่าเพิ่งจดฟังผมแป๊บเดียว งั้นผมยกตัวอย่างใกล้ตัวเรื่องใกล้ๆตัวก่อนหากเราเข้าใจเรื่องใกล้ตัวเดี๋ยวเราไปประยุกต์ใช้ในงาน ตกลงไหม งั้นสมมุติว่าผมฝัน อยากมี สุขภาพดี ได้ไหมครับ สมมุติผมฝันอยากมีสุขภาพดี ผมฝันทุกวันเลยอยากมีสุขภาพดี ฝันอย่างเดียวมันจะมีไหมสุขภาพดี ไม่มีหรอก มันต้องทำอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ งั้นนอกจากฝันอยากมีสุขภาพดี งั้นผมต้องทำบางอย่างงั้นสมมุติสัก 2-3 อย่างสิครับ หนึ่งผมต้องทำอะไรครับ ออกกำลังกายครับ ขอบคุณครับ สอง
กินให้ถูกวิธี
ครับทานอาหาร มีประโยชน์สมมตินะ โอเค สาม ครับ เอาก็ได้ยินพักผ่อนให้พอครับ นอน ให้พอ โอเค แต่จริงๆมีอีกหลายอย่างนะครับ มันไม่ใช่แค่ทำแค่นี้ใช่ไหมโอเคนะ งั้นบทเรียนอันที่หนึ่ง หนึ่งฝัน มีหลายหาว ถูกป่ะนะมันไม่ใช่หนึ่งฝันหนึ่ง how จบไม่ครับมันหนึ่งฝันที่มันต้องทำหลายอย่างเลยโอเคไหมครับอ่ะถัดไปตัวชี้วัดผลงานที่สำคัญอันนี้ ฟังดีๆก่อน ตัวชี้วัดที่ดี ต้องชี้วัดสิ่งที่กำลังจะทำ เช่นจะออกกำลังกายก็ต้องวัดการออกกำลังกาย ผมยกตัวอย่างตัวชี้วัดที่ไม่ดีก่อน สมมุติคุณบอกว่าคุณจะออกกำลังกายผมถามว่าคุณจะวัดมันจากอะไรวัดความสำเร็จจากอะไรถ้าคุณบอกอ๋อวัดจากน้ำหนักที่ลดลง แบบนี้เป็นตัวชี้วัดที่ไม่ดีนะ การออกกำลังกายกับน้ำหนักที่ลดลงน้ำหนักที่ลดลงเป็นตัวชี้วัดที่ไม่ดีสำหรับการออกกำลังกายเพราะหนึ่งคุณออกกำลังกายโดยน้ำหนักไม่ลดได้ไหม
ได้
ได้ และสองคุณลดน้ำหนักโดยไม่ได้ออกกำลังกายได้ป่ะ
ได้
ได้ดังนั้นการออกกำลังกายกับการลดน้ำหนักไม่ใช่ตัวชี้วัดที่ดีมันไม่ได้เกี่ยวกัน งั้นถ้าจะให้ดีคุณจะออกกำลังกายคุณต้องวัดเรื่องการออกกำลังกายเลย งั้นตัวชี้วัดเช่น จำนวน ชั่วโมง ที่
ออกกำลังกาย
ออก กำลังกาย ต่อวันแบบนี้ชัดเจนป่ะคือถามว่าสมมติคุณบอกคุณจะออกกำลังกายผมถามว่าแล้วคุณจะวัดจากอะไรคุณบอกว่าวัดจากจำนวนชั่วโมงที่ออกกำลังกายไงงั้นคุณจะออกกำลังกายงั้นต้องมีคำว่าออกกำลังกาย โอเคป่ะ งั้นเอาใหม่ คุณจะทานอาหารมีประโยชน์ งั้นจำนวน แคลอรี่
แคลอรี่ ที่กิน
ที่ทาน ต่
วัน
อวันสมมตินะหรือจำนวนหมู่อาหารที่ทาน ต่อมื้อสมมติถูกไหมโอ้ป่ะคือคุณจะทานอาหารงั้นคุณมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอาหารที่ทาน ไม่ใช่คุณจะทานอาหารมีประโยชน์วัดจากน้ำหนักที่ลดลงอีกไม่ใช่อีกน้ำหนักลดลงอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณทานอาหารมีประโยชน์ นอนให้พองั้นลองดูซิอะไรครับ
จำนวนชั่วโมง
จำนวนมันจะเริ่มต้นจากจำนวน
ชั่วโมง
ชั่วโมงที่
นอน
นอนต่อวันเห็นไหมคุณจะพักนอนใช่ไหมมันต้องมีนอน โอเคไหมครับนะงั้น บทเรียนที่สองก็คือว่าตัวชี้วัดที่ดี ต้องวัดสิ่งที่กำลังจะทำถูกป่ะครับ และคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวชี้วัดตรงนี้ KPI ไม่มีตัวเลขอยู่ในนี้เลยนะ เห็นไหมครับ จำนวนชั่วโมงที่นอนจำนวนหมู่อาหารที่ทานจำนวนแคลอรี่ไม่มีตัวเลขอยู่ในนี้เลย ดังนั้นตัวเลขอยู่ที่ไหนครับ
สิ่งที่บันทึก
ตัวเลขอยู่ที่ไหนครับ
Target
ถูกต้องครับตัวเลขอยู่ที่เป้าหมายครับ งั้นจำนวนชั่วโมงที่ออกกำลังกายต่อวันกี่ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมง
มั่วๆมา1 ชั่วโมงสมมติ ครับ จำนวนแคลอรี่ที่ทานต่อวัน
ไม่เกิน ไม่เกินสี่
ไม่เกิน เท่าไหร่ 2,000 อ่ะสมมติไม่เป็นไรช่างมันไม่ต้องทะเลาะกันครับ ครับ3 8 ชั่วโมงโอเค
แปด
งั้นหากคุณวางได้แบบนี้ เวลาผ่านไป3 เดือน ต้องมีคนมาบอกคุณไหมครับว่าคุณเข้าใกล้สุขภาพดีหรือเปล่า คุณบอกตัวเองได้ไหมครับ และถ้าคุณยังไม่เข้าใกล้สุขภาพดีคุณรู้ด้วยนะครับว่าคุณตกข้อไหน ถูกต้องป่ะ และหากสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนในบ้านคุณรับทราบด้วยงั้นทุกคนต้องไปบอกทุกคนไหมครับ ไม่ต้องเลยครับทุกคนรับทราบทุกคนเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ฝันเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ วิธีการไปถึงฝัน ไม่ใช่เส้นตรงนะครับ วิธีการไปถึงฝันเป็นขั้นบันไดครับ แปลว่า หากผ่านไป3 เดือนคุณลองกลับมาดูซิว่าคุณออกกำลังกายได้1 ชั่วโมงไหมล่ะ คุณทานอาหารได้ 2,000 แคลอรี่หรือเปล่าล่ะคุณพักผ่อนได้8 ชั่วโมงไหมหากคุณได้1อันคุณติ๊กงั้นคุณข้ามไป1อัน คุณได้อีกอันนึงงั้นคุณติ๊กคุณเข้าใกล้ไปอีก1อัน อันนี้ยังไม่ได้งั้นคุณยังไปไม่ได้ งั้นเมื่อเวลาผ่านไปไม่ต้องมีคนมาบอกคุณแล้วว่าคุณจะไปใกล้หรือไม่ใกล้คุณจะไปได้หรือเปล่าถูกไหมครับ คุณเชื่อไหมว่าคนจำนวนไม่น้อยมีตรงนี้ แต่คนจำนวนมากไม่มีตรงนี้เลย ถูกต้องไหมครับงั้นมันจะเข้าข่ายเพ้อเจ้อครับ พูดไปเรื่อยเปื่อยครับเห็นฝันอย่างนี้มาทุกปีแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเพราะคุณไม่มีวิธีการวัดคุณไม่รู้จะไปไหนก็ถูกป่ะอย่างนั้น อันนี้โอไหมครับ ฟังดูคล้ายๆจะเข้าใจไหมครับ ดูคล้ายๆจะเข้าใจนะโอเคงั้นเรามาช่วยใบเตย สมมุติคุณใบเตยบอกว่าอยากฝันอยากเห็นเด็กขอนแก่นทุกคนเล่นเปียโนเป็น อีฝันนี้อย่างเดียวเนี่ย โหเธอต้องทำกี่อย่างว่า800 อย่างสมมตินะ แต่เราเพื่อการศึกษาเราเอาสัก2 อย่าง โอเคแต่เธอต้องเข้าใจว่าเธอทำอีก800 อย่างเข้าใจไหมมันไม่ใช่2 อย่างนะโอเคครับอ่ะงั้นหนึ่งเธอต้องทำอะไรบ้างครับมั่วๆมา หน้าหนึ่งเปิดสาขา
สอนฟรีในโรงเรียน
สอง
สอนฟรีในโรงเรียน
เปิดวิชาในโรงเรียน
ครับ อะไรนะ
สอนในโรงเรียนค่ะ
เปิดวิชาเปียโนในโรงเรียน
สอน เปียโน ใน โรงเรียน สมมตินะแต่ยังมีอื่นๆโอเคไหมครับอย่างนี้ KPI เธอจะเปิดสาขา งั้นต้องเป็น
จำนวนสาขา
จำนวนขอบคุณมากจำนวนสาขาที่เปิด
จำนวน
ต่อ
เดือน
เดือน โอเคนะ สอนเปียโนในโรงเรียนงั้นจำนวน
จำนวนโรงเรียน
โรงเรียน
นี่จำนวน โรงเรียนที่
ที่เปิดสอนเปียโน
เปิด
วิชาเปียโน
สอนเปียโน ต่อ
ต่อเดือน
สมมติต่อเดือน
เดือน
ก็ต่อเทอมดีกว่า
ต่อเทอมอ่ะสมมติใหม่นะครับสมมติต่อเทอมอ่ะ ถ้าได้อันนี้ target ไม่ยากละจำนวนสาขาที่เปิดต่อเดือน
ก็เตยเปิด
10 สาขา
สมมติมั่วๆเอา
10 สาขา
20 10เอา10ก่อน10สาขาเอา12แล้วกันเดี๋ยวบอกว่าทำไม12จำนวนโรงเรียนที่เปิดสอนเปียโนต่อเทอม
24
24สมมติ24ไม่เป็นไรครับ โรงเรียน ต่อเทอม โอเค ครับหากเป็นอย่างนี้ เวลาผ่านไป3เดือน6เดือน9เดือน ใบเตยตอบได้ไหมครับว่าเธอค่อยๆก้าวเข้าใกล้ฝันแล้วหรือยัง ตอบได้ป่ะ ถูกไหมและหากทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนคุณครูทุกคนรู้ด้วยว่านี่คือสิ่งที่เราจะไป คุณครูทราบไหมคะว่าเดือนนี้เรากระเถิบคืบหน้ามากหรือน้อย ถูกป่ะจริงไหมแต่หากใบเตยฝันแบบนี้ทุกวัน และบอกคุณครูทุกวัน ว่าเราอยากเห็นเด็กขอนแก่นเล่นเปียโนเป็นโอมเพียง จะไปไหมครับ ไม่ไปเห็นไหมครับ คราวนี้ทำไมผมเขียนว่า12สาขาต่อเดือน นะครับ12สาขาต่อเดือน กับ3สาขาต่ออาทิตย์ เหมือนกันนะ ถูกต้องป่ะ แต่การตั้งว่า3สาขาต่ออาทิตย์ดีกว่าตั้งว่า12สาขาต่อเดือนเพราะอะไรครับ
ก็รู้เป้าหมายแต่ละ
ถูกต้องป่ะ เพราะถ้า12สาขาต่อเดือน ครึ่งเดือนแรกอาจจะนั่งกระดิกเท้ารออยู่ เพราะไอ้ชิวๆยังอีกครึ่งเดือน แต่พอครึ่งเดือนหลังสวยแล้วไม่ได้งั้นไปลดเป้าแล้วกัน ถูกไหมครับแต่ถ้าคุณตั้งว่า3สาขาต่ออาทิตย์ แบบนี้แปลว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วได้เปล่า3ถ้าไม่ได้อาทิตย์นี้เบิ้ลเป็น6นะครับถูกต้องไหมครับงั้นแปลว่าเมื่อใดก็ตามถ้าเป็นไปได้ target ย่อยให้มันเล็กที่สุดเท่าที่มันเล็กได้ ถูกปะนะ แบบนี้โอไหมครับโอนะงั้นถ้าโอพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าคุณเข้าใจและทำได้ งั้นคุณสุมหัวกันโต๊ะละสัก 4-5 คน วิธีการคือ เอาฝันของเพื่อนสักคนหนึ่งใครก็ได้ครับเอามาเป็น what ตกลงป่ะคือเอาฝันมาเป็น what ในโต๊ะช่วยกันคิด how เนี่ยสัก1หรือ2ข้อก็พอละนะครับเอาคิดเล่นๆไม่ต้องถกเถียงกันด้วยเอาคิดเล่น1หรือ2ข้อ แล้วลองช่วยคิด KPI ของไอ้ how นั้นนะแบบเมื่อกี้ที่เราทำอ่ะ แล้วก็ซี้ซั้วสมมุติ target ไปโอเคไหมครับไม่เป็นไรอย่าไปสนใจมากซี้ซั้วสมมติ target ไปเอาแค่นี้นะลองฝึกฝนดูเอาเชิญครับ 4-5 คนก๊วนหนึ่งกับหน้ากับหลังหันเลย
ทำเสร็จแล้ว
ไม่อันนี้
อะไร
ฝัน
มีวัดอะไรบ้างแอน
อะไรนะคะ
แอนวัดอะไร
วัดอะไรคืออะไร
ยาก
แอน
ฝันก่อน
เอาฝันเอาของแอนเหรอ
อืม
ฝันว่าถ้าใครจะส่งลูกเรียน EP ต่อไปจะต้องนึกถึง IQ Knowledge
อืม
อันนี้คือฝัน How
ลองดู นี่แหละมันจะไม่เผื่อมันจะแบบว่า
ของพี่เออใช่เผื่อมีมันได้ง่ายกว่าเออจะได้คิดอันต่อง่ายเพราะว่าธุรกิจ
ง่ายๆไงมองเห็นภาพง่าย
ที่โรงพิมพ์ก็คิดจะมีโรงพิมพ์
การทำงานเนี่ย
10 20 สาขามันยากไหม
แบบเนี้ย
เออ
ไม่แบบเนี้ยง่ายเพราะว่า
เออมันเห็นชัดเจนไงเออ
มันผมก็เปิดขึ้นมา
นั่นแหละอ่ะของพี่
นึกออกไหมมันก็แค่เปิด
แค่เปิดใช่ไหม
ค่ะ
มันก็สามารถวัดได้
เออ
ที่หนึ่ง
เอาเปิดโรง ให้คนใช้ถั่วเหลืองของเราเยอะๆ
เปิดโรงงานเพิ่ม
ก็เพิ่มจำนวนโรงงานเหมือนกันเหรอ
เพิ่มจำนวนโรงงานอ๋อของเอสอะ
ผม อย่าง จะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ ใช้พลังงานจากน้ำเปล่า
ที่นี่ไหม
ดูดีดี
ในประเทศไทยหรือไง
ไม่แต่มัน
ฝัน
เป็นผู้นำไหม
ตัว
ฝันไกลดี
แบบชี้วัดมันแต่ยาก
อืมอืม
เอาของพี่อะ นี่เลยลงพิมพ์ก็เปิดจำนวนลงพิมพ์
เออลงง่ายใช่
อืมฝันง่ายไปเลย
อ่ะฮาว
ฝันง่ายไปให้มันทำง่าย ของนายฝันยากทำยากดี ใช่ไหม อะไรนะอะไรนะ
ของพี่
จะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากน้ำเปล่า
อืม อืม KPI มี
KPI มันก็ต้องแบบว่าไปวิจัยแล้วมันต้องแบบ
How มี อืม
อืม
มันคิดยาก
มันยากมันยาก
มัน how ยากไปเลยเนาะ
ของพี่อันนี้เพิ่มจำนวนสาขาใช่ไหมคะอ่ามาคิดกันที่ how
ทั่วประเทศใช่ไหมครับเอาทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศ
เข้าประเทศเลยแล้ว
เอา how ก่อน
ลงพิมพ์ทุกจังหวัดเลยเนาะ
ใช้ชื่อเป็นโรงพิมพ์เลยอ่ะเป็นชื่ออะไร
ใช่ ที่เหลือโรงงานสมุดศรีจันทร์
โรงงานสมุดสี
โรงงานสมุดศรีจันทร์ทั่วประเทศ
ฝันใหญ่ๆ ทุกจังหวัดเลยไหมฝันใหญ่ๆเลย
ทุกจังหวัดทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดเลยนะฝันใหญ่ดี
ก็ แอนเขียนอะไร
อ่ะฮะ เปิด
เปิดโรงงานสมุดศรีจันทร์
โรงพิมพ์ อ๋อ
อืมใช่ใช่
โรงพิมพ์สมุดศรีจันทร์
สมุดสีจันทร์
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
อืม ภายใน3 ปี
3 ปี
ลงทุน
มันต้อง
ต้องไปสัก
ทั่วประเทศ
ชิ้นมันไป
เปิดสาขาเพิ่ม
ไม่
How
ฝันกับพาวมันเดียวกันวะ
ในภาค
How
อ๋อเออก็เปิดสาขาเพิ่ม
หาที่ อย่างเดียว หนึ่ง หาลูกค้าใช่ไหมเพราะอันนี้เขาจะเปิดเขาคือแค่ไปเปิดไง
ใช่
งั้นก็คือหาที่เปิดเนี่ย หาที่หรือจะหาลูกค้า
หาลูกค้าทั่วประเทศก่อน
หาลูกค้าในแต่ละจังหวัดก่อนหาลูกค้า จะ แต่ละจังหวัด แต่ละจังหวัดเสร็จปุ๊บอันที่สอง
เปิด
หาพื้นที่หาทำเลเหรอ
ไม่ก็เปิดโรงพิมพ์เพิ่ม
อ๋อ มันก็คือเป็นไอ้นี่แล้วไงมันก็เป็นวัดแล้ว ถ้างั้นก็อันนี้สองไม่มีเราเป็นแค่ how แล้วก็นี่เลยเป็น KPI เลย
สมมติ
ให้มันมีสักสองอย่าง
เอาสองเอาสักสองอย่าง สองก็หาทำเลไงหาทำเลเปิด
หาทำเลเออหาทำเลเปิด
หาทำเลทุกจังหวัด
คุณจะซื้อที่ จำนวนที่ที่
KPI
จริงป่ะ
KPI หนึ่งก็
คุณจะซื้อ
หนึ่งจำนวนลูกค้าที่ได้ต่อ
จำนวน เป้าหมาย
จำนวนลูกค้าที่ติดต่อได้
2 ไร่ว่าไป2 ไร่ภายในเมื่อไหร่
ต่อเดือน สองอันที่สอง
ใช่ไหม
ทำเลที่เปิดได้จำนวนทำเล
จำนวน
จำนวนทำเล
จำนวนโรงพิมพ์เลยดิ
อันนี้ จำนวนโรงพิมพ์เลยเนาะจำนวนโรงพิมพ์ที่เปิด
ได้ ต่อ
ได้
อะไรดีพี่ ต่อครึ่งปีดีไหมครึ่งปีมันเอ้ยต่อเดือนนี่มันดูแบบ
เร็วไปเปิดไม่ทัน
เร็วไปมั้งใช่ไหม
นี่อาจารย์จะถามอย่างนี้ อย่างนี้เราคือกำลังจะดูว่าเราจะย่อย target ลงไปเล็ก สมมติว่าถามอาจารย์ว่าเราเข้าใจไหมอ่ะเราจะดู
คือถ้าต่อเดือนนี้มันคงแบบ
มันทำไม่ทัน
ได้ใช่ไหม
เตรียมเครื่อง
เอาฝันยังฝันนี้ก่อนฝันนี้
จักร
ต่อเดือนก็ได้
ต่อเดือน
เงินเยอะ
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 เออ
ซื้อที่ดินเดือนละ
เออ <laughs>
กี่จังหวัด
อืม อ่ะแล้วก็ target เป้าหมาย
ก็
เป้าหมายจำนวนลูกค้าที่ติดต่อได้ต่อเดือนต้องให้ได้เอาเป็นยอด
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ดี ต่อเดือน
จำนวนลูกค้าต้องได้กี่
ถ้าเราพูดถึง3 ปีใช่ไหม
อ่า
จังหวัดตั้งหาร3 ปีก็เป็นเดือนเลย
KPI คือ
ใช่
ไม่ใช่ลูกค้าก่อน
จำนวน
จำนวนก่อน
ต้องประมาณเท่าไหร่ถึงจะสามารถตั้งได้
ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือน
นี่แหละ
ถึงจะคุ้มไปตั้ง
ต่อจังหวัด
How KPI เท่าไหร่นะข้อหนึ่งว่าไงนะ
จำนวนลูกค้าที่ติดต่อได้ต่อเดือน
หาลูก
ที่หาได้
จำนวนที่ลูกค้าที่เปิดได้ต่อเดือน
ต่อ
จะ
เดือนต่อ ปีต่อวัน
make sense ที่จะคุ้มในการสร้าง
ที่เราจะไปเปิดเงี้ยจำนวนที่
ร้อยราย
เออ
แล้วก็
จำนวนลูกค้าที่สร้างได้ก็น่าจะได้นะ100 ราย
ร้อยรายต่อเดือน100
ร้อยราย
ต่อเดือน
รายต่อเดือน
ร้อยรายต่อเดือน
อืม สอง จำนวนโรงพิมพ์ที่เปิดได้ต่อเดือน
ก็สมมติถ้าเขียนว่าต่อปีแล้วเดี๋ยว
ก็
ค่อยไป
เดือนละหนึ่งโรงพิมพ์
ก็ 12ก็ประมาณกี่ปีก็5 ปีก็
ค่ะ
ทั่วประเทศ
ได้ไหม
70ค่ะ
เป้าหมายคืออะไรครับ
เปิดโรงพิมพ์สมุดศรีจันทร์ให้ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศ
โอเค จำนวนลูกค้า
How ค่ะหาลูกค้าสองหาทำเลเปิด
หาลูกค้า จำนวนลูกค้า
KPI ก็เป็นจำนวนลูกค้าที่ติดต่อได้ต่อเดือน อันนี้ก็เป็นจำนวนโรงพิมพ์ที่เปิดได้ต่อเดือน
โอเคเยี่ยมเลยอันนี้สมมุติไปได้เลยไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ <laughs> สมมติเลย
ก็หนึ่ง
ประมาณห้าที่ไม่เดี๋ยวนะเราหาร36ใช่ไหมมันมีกี่จังหวัดนะ
สอง ที่ เราลองดูว่าเราจะภายในกี่ปี
สองที่ต่อเดือนใช่สองที่ต่อเดือน
สมมติ 3 ปี
3 ปี36เดือน
เออ 36 เดือน
70 สมมติ 70จังหวัดตีกลมๆมาสองที่
ก็สอง ประมาณสอง
สองที่ต่อเดือน
อ้าวโอเคครับ
รวยนะเนี่ย
อยากซื้อที่ดินใช่ไหมเนี่ย
ผมเดินไปดูให้ลูกกลุ่มแล้วก็
ไม่อาจจะเป็นแฟรนไชส์ก็ได้
งั้นเราไปเบรกสัก10 นาที
เออ
เป็นชาย
ได้ไหม
ใช่ไหม
นะครับ 10:45 กลับมานะ
สนใจ
เชิญเลยครับ
ขอ